กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะเกม MoC Multiverse of Chaos นะก็มันเป็น beta test นะใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็มา test ได้ว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับผมเนาะก็ก่อนจะดูนะ เกมคิดถึงเกมนะใครจะเติมเกม ไดโบนะฮะทางร้านเรามีแพ็คไดโบถูกสะดวกปลอดภัยนะฮะก่อนไปดูแพ็คไดโบก็ดูนิโฮคอสเวอร์ก่อนนะสำหรับ OverTopup นะแพ็ค 3,780 เหลือ 1,960 นะแพ็คกลาง 1,150 เหลือ 625 บาทแล้วก็แพ็คต่างๆตามนี้เลยนะครับผมเนาะสำหรับใครจะเติมนิโฮคอสเวอร์ก็ร้านเราถูกมากนะ <coughs> ขอโทษนะเพิ่งตื่นนะผม อ่ะ ใครจะเติมเกมไดโบเนี่ย ก็เนี่ยแพ็คเพชรเนี่ย6,000 เพชรแพ็คใหญ่นะบวก 1,200 ทางร้านเราเหลือแค่ 2,150 บาทเองนะ แล้วก็แพ็ค 3,000 เพชรนะบวก 450 เหลือ 1,500 แพ็คออกจากกลางๆหน่อยก็ 1,500 บวก 150 เหลือ 750 บาทนะฮะแพ็คเล็กนะฮะจะเป็น 600 บวก 30 เพชร ก็ลดเหลือ 310 บาทนะฮะ แพ็คประหยัดก็ 60 เพชร 32 บาทนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะฮะทักที่ไลน์หรือว่าทักมาที่เพจของเราได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้ description นะแล้วก็มีเกม Adventure Fusion นะ Sword of Legend M แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะทักไปที่เพจได้เลยว่าต้องการเติมเกมอะไรนะก็บอกพี่เขาได้เลยนะผมเนาะมีแอดมินคอยบริการและถังซานก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะก็ติดตามได้ที่เพจของเรานะครับผมเติมเกมตัวสะดวกปลอดภัยไร้กังวลนะ OverTopup นั่นเองนะ มาดูที่ตัวเกมนะครับผม beta test ตัวนี้นะ กดเข้าไปเลยนะผม นี่ ก็ใครอยากทดสอบก็ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description เดิมนะ มีเฉพาะ Android ใน iOS ไม่มีนะผมเนาะ ไปดู gameplay เลยดีกว่านะผม มาถึงก็มีนินจาเลยนะหนึ่งตัวนะ ชื่ออะไรก็ได้ครับกดไป เห็นการเสริม random ไม่ได้ก็เอาชื่อเราเนี่ยครับผม อ่ะเรียบร้อย เนี่ย ก็ gameplay เป็นยังไงบ้างมาถึงก็ให้เปิดกระชาเลยนะครับ น่าจะหาพรรคพวกหนึ่งตัวนะครับผม ก็คือได้ดาบซามูไรมานะ rank S เลยนะครับผม มาถึงก็แจก S เลยนะ น่าจะสูงสุดน่าจะมากกว่า S นะถ้าอย่างนี้ ก็ มีให้เปิดกระชาฟรีอีกนะครับผม ก็ได้ตัว S มาอีกนะครับผมเป็นคัมภีร์แบบเล่มใหญ่นะ ไป ก็มาที่สตาร์ทนะ ก็มาที่ ตัวเกมนะก็ เฮ้ยมี rank SS ด้วยนะ ก็จัดตัวละครตามนี้เลยครับแล้วก็วิ่งไปนะกุ๊กกักกุ๊กกัก ตัวแม่งแบ๊วยิ่งหายเลย กดคูณ2ยังไม่ได้นะตอนนี้ slow motion อยู่นะผม ก็แถบ mana สีฟ้าเต็มเมื่อไหร่ก็กดใช้ skill ได้เลยผมเนี่ยปึ้ง นะคูณ2ไม่รู้จะได้ยังนะ ยังนะผม ให้คูณโอ้คูณ3เลยนะผม พอผ่านด่านแรก wave แรกนะเข้ามาก็จะกดคูณ3ได้เลยนะ แล้วก็กด auto ใช้ skill ไปเลยนะ เนี่ย แค่นี้เองนะง่ายๆ wave แรกครับต่อไป wave 2นะผม ฉากก็น่ารักดีนะบ้องแบลดี ก็เล่นแก้ขัดได้แต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะ beta test เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์หลักน่าจะ coming เขาบอกกำลัง coming มา coming soon เนาะ เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้แหละนะ นี่ฮะเล่นง่ายๆเลยครับผม มาถึงก็แป๊บเดียวเองนะ ด่าน3แล้วนะ นี่ก็2 wave เองนะไวดี อันนี้นินจาถ้าไม่ตายโผล่แล้วครับผม นินจาแยกล่างนะผม ไปฮะอย่างไว 1-4 ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวแท้งนะก็เขาจัดทีมมาอย่างนี้ผมก็เล่นตามนี้ไปก่อน เป็นนินจามันแยกล่างได้นะ damage มันคูณ2นะผม ไปเลยครับ เร็วๆรัวๆศัตรูช่วงแรกก็ไม่ได้ยากนะครับผมก็ ง่ายๆตามนี้เลย โชะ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 ใส่ท่าไม่ตายโบโบบะบะเนี่ย บางตัวเรายังไม่ใช้ท่าไม่ตายเลยมันตายก่อนนะศัตรูนะ ตอนนี้ก็ด่าน6แล้วเนี่ยไวมาก ไม่รู้จักด่าน1-10ไม่รู้จะแจกอะไรนะ แต่ผมชอบมากที่มันมีแค่2 wave อะ บางเกมรอบละ3 wave มันนานไปนะ เวลาด่านยากๆมันช้า ตอนนี้มาถึงก็ปลดล็อกแล้วเนี่ยทีนี้ก็เขาให้เรามาใส่อุปกรณ์นะ นี่นะผม เหมือนอัพ ขอบหรือเปล่าเนี่ย ใส่มงใส่หมวกใส่นี่ใส่นั่นเนี่ยแล้วก็อัพปื๊ดเนี่ย เห็นไหมจากขอบขาวเป็นขอบเขียวแล้วก็มี skill เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะ อะไร80ของ ATK นะ แล้วก็อัพเกรดไป ใช้น้ำยานะผม แล้วก็อันนี้โอ้อัพ skill นะฮะ อันนี้ก็อัพหมวก ใช้เหรียญอัพนะนี่ อัพไม่หมดนะต้องอัพให้หมดเป็น8 8 8 7 7เลยหมดเลยนะ อันนี้มันสอนเราอัพเฉยๆครับผม แล้วก็สอนให้เรามาดูตรงนี้นะฮะ เคน อ๋อได้ตัวนี้มาช่วยนะ ก็การเข้าเกมนะ login ผม login ด้วย guest ด้วยจอยเกมนะฮะ วันนี้ login Facebook กับ จอยเกมอะไรผมก็เลือกอันนั้นแหละนะฮะ โอ้โหอันนี้ก็เคลมได้ครับได้เอ้ยได้คัมภีร์โอ้ยยังนี่หว่า ต้อง Day 5ได้คัมภีร์10พรุ่งนี้แจกตัวระดับ 3S นะฮะคือตัวนี้นะครับผม โอ้อันนี้ beta test นะฮะอย่าไปคิดอะไรมาก <laughs> เราเปิดจริงค่อยเล่นก็ได้นะอันนี้ผมมาเล่นให้ดูก่อนว่า แนวนี้มาใหม่แล้วนะฮะ เฮ้ยคล้ายๆกับวันพีซหรือวันมีคอนนี่แก นี่ก็เป็น ทีอัพนู่นอัพนี่นะฮะ New Hero แจกเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนมาได้ไงวะ เฮ้ยมีสไปเดอร์แมนมาเฉยเลย7 วันแจกอะไรครับผมวันที่2แจกตัวนี้นะฮะ วันแรกน่าจะแจกกล่องอาวุธ วันที่2แจกเฮ้ยอันนี้มันเป็นไอ้นั่นนี่ว่าเหมือนตือโป๊ยไก่อะในเรื่องหงอคงอะ ก็ beta test แจกมาก็รับไปนะผม แสดงมัน test มา4 วันแล้วนะ เดี๋ยวหา กล่องก่อนนะฮะ อ๋อนี่ ถ้าเราเคลมแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือคัมภีร์ อะไรไม่รู้รับไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อนที่เราได้ตั้งเยอะนะฮะ อันนี้อะไร อ๋อเหรียญนะฮะ ใช้ไปเลย อันนี้ใช้ไปเลย อ๋อเหมือน นี่เลยว่ะเหมือนวันพีซอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ มีใส่ gem ด้วยนะฮะ มา7 วัน โอ้มีโหมด normal elite นี่รับกล่องไปนะผม ไปตามมีคิด7นะฮะ มีตัวนี้มาช่วยหนึ่งตัวอ๋อมันจะเลือกตำแหน่งยืนเองใครที่เป็นตำแหน่งแท้งก็จะยืนนะยืนหน้าสุดเลย ใครที่ไม่ใช่มันก็ ย่นลงมา โอ้โหตัวใหม่นี่ดูดันจริงว่ะ แต่ซับอะไรผู้หญิงที่กี้ฟันแล้วเหมือนเลือดเด้งด้วยนะ เนาะถ้าไม่ตายจะเจ็บผู้หญิงฟันแล้วเหมือนเลือดเด้งออกมาด้วย ใช้ได้จ้ะ ก็เล่นแก้ขัดได้ครับหนุนนานๆนะ เพลินๆลองมาเทสดูได้นะก่อนที่มันจะเข้านะโกบอน เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้ด้วยนะครับติดตามเพจได้ว่าเข้าเกมวันไหนยังไงนะ ไปถามเพจได้นะ แต่ตอนนี้มีแต่ beta test นะฮะ เฉพาะ Android ไอ้ตัวผู้หญิงนี่น่าโอเคอยู่นะ เอาละครับเจอด่านสุดท้ายนะด่าน10พอเรามี4ตัวลูก damage เราก็แรงขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ได้อัพเลยนะอัพมีมันให้อัพตัวไอ้ซามูไรตัวเดียวเอง โอ้โห มันเรียบเลย เฮ้ย ชิบหายไม่ใช่มีแค่ด่าน1-10ครับ1-11ก็มี gameplay ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้แต่ว่าตะกี้เห็นใครมันเด้งเลือดให้เพื่อนทั้งหมู่วะเนี่ย มันมีตัวหนึ่งอ่ะใช้ท่าไม่ตายแล้วเด้งเลือดเห็นไหม เลือดเด้งนะฮะ มีกี่ด่านแน่วะเนี่ย โอ้หลายด่านนะฮะเพื่อนๆน่าจะเยอะ21ด่านหรือเปล่านะเห็นมีกล่องเขียน21นะฮะ นี่เลยนะ กราฟิกก็ประมาณนี้แหละนะใครชอบก็แนวนี้ลองมา test ดูได้นะ แก้เซ็งไปช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ช่องอินเกมด้วยยังไงก็จะไม่พลาดกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็ฝาก page OverTopup ด้วยนะคิดถึงเกมก็คิดถึง OverTopup นะ แล้วก็ไดโบนะถูกมากนะรับรองว่าร้านเราเติมถูกแน่นอนนะสะดวกปลอดภัยไม่มีการ refund แน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม